ตามคาดหมายครับพี่น้อง สุดท้ายตะทะก็ต้อง เอาพะแยงมากัน รอบคันสระเพื่อ ไม่ให้ปลาออกเพราะว่าน้ำเยอะ ไปชมเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติจะชวนพี่น้องมาดู ตาทะ กำลังจัดการกับ บ่อเลี้ยงปลาสระเลี้ยงปลานะครับ ตามที่เคยคาดหมายเอาไว้ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ต้องหาพะแยงมากันรอบ คันสระ เพื่อไม่ให้ปลาที่เลี้ยงเอาไว้นั้นออกไป นอกสระนะครับ ตอนนี้ตาทะกำลังจัดการกับ หญ้านะครับ รอบสระนะครับ ตัดหญ้ารอบสระเพื่อให้มันสะอาดจะได้ เอาพะแยงมาทำงานต่อได้อย่างสะดวก ไปชมภาพพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง ขณะที่ตาทะกำลังตัดหญ้าอยู่นั้นยายนีก็เตรียมอาหารรอที่กระท่อมปลายนานะครับ เหนื่อยขึ้นมาก็ พร้อมที่จะบริโภคเลย เป็นความสุขที่หาได้จากทุ่งนาเหล่านี้เองครับพี่น้อง พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจคนรักธรรมชาติด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับวันนี้ ได้เวลา พอสมควรแล้วนะครับขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ คลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจครับสวัสดีครับ